สวัสดีค่ะ หนูนางสาว วรณิชชา ปิดสายะตัง อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับหนึ่ง วันนี้หนูจะมานำเสนอเรื่องสมบัติของเลขยกกำลังค่ะ มาดูที่บทนิยามก่อนนะคะ บทนิยามที่หนึ่งคือ กำหนด a เป็นจำนวนจริง และ n เป็นจำนวนเต็มที่มากกว่า หนึ่ง ถ้า a มีรากที่ n แล้ว a ยกกำลังหนึ่งส่วน n เท่ากับรากที่ n ของ a ยกตัวอย่างเช่น ยี่สิบห้า ยกกำลังหนึ่งส่วนสอง เท่ากับรากที่สองของ ยี่สิบห้า หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ยกกำลังหนึ่งส่วนสาม เท่ากับรากที่สามของ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ค่ะ ต่อไปเป็นบทนิยามที่สองนะคะ กำหนด a เป็นจำนวนจริง โดยที่ a ไม่เท่ากับ ศูนย์ และ m n เป็นจำนวนเต็ม ซึ่ง n มากกว่า ศูนย์ โดยที่หรมของ m และ n เท่ากับ หนึ่ง ถ้า a ยกกำลังหนึ่งส่วน n เป็นจำนวนจริง แล้ว a ยกกำลัง m ส่วน n เท่ากับ a ยกกำลังหนึ่งส่วน n ทั้งหมดยกกำลัง m ยกตัวอย่างเช่น หกสิบสี่ ยกกำลังสี่ส่วนสาม เท่ากับ หกสิบสี่ ยกกำลังหนึ่งส่วนสาม ทั้งหมดยกกำลังสี่ หรือ แปดสิบเอ็ด ยกกำลังสามส่วนสี่ จะเท่ากับ แปดสิบเอ็ด ยกกำลังหนึ่งส่วนสี่ ทั้งหมดยกกำลังสามค่ะ เลขยกกำลังนะคะ เลขยกกำลังคือ การคูณตัวเลขซ้ำๆกันหลายครั้ง ให้อยู่ในรูปสั้นๆ โดยมีส่วนประกอบหลักคือ ฐานและเลขชี้กำลัง ซึ่งเลขชี้กำลังจะบอกว่าต้องนำเลขฐานมาคูณตัวเองกี่ครั้งนะคะ ต่อไปเป็นสมบัติของเลขยกกำลังนะคะ สมบัติที่หนึ่งคือ a ยกกำลัง m คูณ a ยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n นะคะ หรือถ้าฐานเท่ากันคูณกันให้นำเลขยกกำลังมาบวกกัน ยกตัวอย่างเช่น สอง ยกกำลังสอง คูณ สอง ยกกำลังสาม จะเท่ากับ สอง ยกกำลังสองบวกสาม หรือ สอง ยกกำลังหกค่ะ ต่อไปเป็นสมบัติที่สองนะคะ ab ทั้งหมดยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง n คูณ b ยกกำลัง n ยก หรือถ้าฐานคูณกันทั้งหมดยกกำลัง n n จะไปแจกฐานทีละตัว ยกตัวอย่างเช่น สองคูณแปด ทั้งหมดกำลังสอง จะเท่ากับ สองกำลังสองคูณแปดกำลังสองค่ะ ต่อไปเป็นสมบัติที่สามนะคะ a ยกกำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m คูณ n หรือถ้าฐานยกกำลังอยู่แล้ววงเล็บด้วยเลขยกกำลังอีกที เลขยกกำลังจะคูณกัน ยกตัวอย่างเช่น สอง ยกกำลังสอง ทั้งหมดยกกำลังสาม จะเท่ากับ สอง ยกกำลังสองคูณด้วยสาม หรือ สอง ยกกำลังหกค่ะ ต่อไปเป็นสมบัติที่สี่นะคะ คือ a ยกกำลัง m ส่วนด้วย a ยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m ลบ n หรือถ้าฐานยกกำลังอยู่ แล้วหารด้วยที่มีฐานเท่ากัน เลขยกกำลังทั้งสองส่วนจะลบกัน ยกตัวอย่างเช่น สอง ยกกำลังสี่ส่วนด้วย สอง ยกกำลังสอง จะเท่ากับ สอง ยกกำลังสี่ลบสอง หรือ สอง ยกกำลังสองค่ะ ต่อไปสมบัติสุดท้ายนะคะ สมบัติที่ห้า คือ a ส่วน b ทั้งหมดยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง n ส่วนด้วย b ยกกำลัง n หรือ ถ้าเศษส่วนทั้งหมดยกกำลัง เลขยกกำลังจะแจกเข้าไปทั้งเศษและส่วน ยกตัวอย่างเช่น สิบ ส่วนห้า ทั้งหมดยกกำลังสอง เท่ากับ สิบ ยกกำลังสอง ส่วน ห้า ยกกำลังสองค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ